สวัสดีค่ะ แฟนๆป้าหยิบพาตะลุยทุกท่าน วันนี้แจหยินจะมาพูดเรื่องสำนวนจีน จุ้งแกวดฉินนี้ หรือจะเรียกว่าจุ้งแกวดฉินหงีก็ได้ ฉินนี้เป็นสำนวนชนิดหนึ่งของชาวจีน เป็นสำนวนที่เกิดจากตำนานเรื่องเล่าในสมัยโบราณ หรือเหตุการณ์ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ หรืออาจจะเป็นคำพูดของคนสำคัญก็ได้ ทีนี้เราก็มาดูสำนวนแรกกันนะคะ หงีกุ้งหงีสัน ปู่โง่ย้ายภูเขา ความหมายที่แฝงอยู่ของหงีกุ้งหงีซันก็คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ก็มีเรื่องเล่าของปู่โง่ย้ายภูเขา นั่นก็คือ หน้าบ้านของปู่เนี่ยมีภูเขาขวางกั้นอยู่สองลูก ทำให้คนในบ้านเวลาเข้าออกเนี่ยต้องเดินอ้อมเขาสองลูกนี้ปู่โง่จึงมีความคิดที่จะย้ายภูเขาสองลูกนี้ เลยชวนลูกหลานมาดำเนินการย้าย ภรรยาของปู่ก็คัดค้านว่าอย่าทำเลยมันยากไม่สำเร็จหรอกนะ แต่ปู่ก็ไม่ยอมยกเลิกความตั้งใจยังคงทำต่อไป ความรู้ถึงเทวดาบนสวรรค์ เทวดาเห็นใจในความมุ่งมั่นของปู่โง่ จึงบัญชาให้เทพบุตรไปยกภูเขาออกจากหน้าบ้านของปู่ แต่ภูเขาสองลูกนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหน วันนี้แจหยินจะไม่ขอเล่านะคะ ให้ท่านไปอ่านเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตเอานะคะ และนี่คือที่มาของความหมายว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสำนวนที่สองค่ะ เศษวงสิทธิ์ม้า ถ้าแปลตามตัวหนังสือ นั่นก็คือผู้เฒ่าเสียม้า เรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่าอีกค่ะ คือมีชายเฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณชายแดน มีอยู่วันหนึ่งม้าที่เขาเลี้ยงไว้ก็หายไปเพราะหลงทาง เพื่อนบ้านของเขาเสียดายแทนเขาเป็นอย่างมาก ก็เลยมาแสดงความเสียใจ แต่ผู้เฒ่าเองก็ไม่ได้เสียใจแม้แต่น้อย กลับบอกเพื่อนบ้านว่าม้าหายไปเป็นเรื่องไม่ดีก็จริง แต่ใครจะไปรู้ไม่แน่มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ เวลาผ่านไปไม่นานม้าฝูงที่หายไปก็กลับมาพร้อมกับม้าพันธุ์ดีอีกฝูงหนึ่ง เพื่อนบ้านทราบเรื่องต่างก็มาแสดงความยินดีด้วย แต่ผู้เฒ่ากลับบอกเพื่อนบ้านไปว่า ใครจะไปรู้ไม่แน่มันอาจจะนำเรื่องไม่ดีมาให้เราก็ได้ แต่แล้วลูกชายของผู้เฒ่าก็ขาหัก สาเหตุเพราะว่าลูกชายนำม้าพันธุ์ดีนั้น ไปขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุเพื่อนบ้านต่างก็แสดงความเสียใจกับผู้เฒ่า แต่ผู้เฒ่ากลับตอบกลับไปว่า ใครจะไปรู้ ไม่แน่ลูกชายที่ขาหัก มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ หลังจากนั้นอีกประมาณหนึ่งปี ชาวต่างแดน ลุกลาน ชาวเหอเป่ย เกิดสงคราม พวกเหล่าชายหนุ่มทั้งหลายก็จะต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร มีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตในสงคราม ลูกชายของผู้เฒ่าไม่ได้ไปเป็นทหารเพราะขาหัก จึงรอดชีวิต ดังนั้นจึงอุปมาว่า เสร็จวงสิบม้า ปัญหาทุกอย่างเราสามารถมองได้ทั้งด้านดีและด้านลบ อยู่ที่มุมมอง ความโชคดีอาจจะมีความโชคร้ายแฝงอยู่ก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ความโชคร้ายก็อาจจะมีความโชคดีแฝงอยู่ได้ ฉะนั้นเมื่อเราโชคดี เราก็อย่าหลงระเริง และเมื่อเราโชคร้ายก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ วันนี้แจหยินขอเสนอจุ้งแกวดฉินนี้สองสำนวนนะคะ แจหยินยังมีอีกค่ะ ไว้จะนำเสนอในครั้งหน้า สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ